อากาศหนาวแล้วก็ลมมื้อเนี่ยพี่น้อง บ่หนาวหลายดอกจ้ะ แต่ลมหลาย พี่อิงก็เลยมาแบบ <laughs> เด็กมก <laughs> เอสกิโมว่าซั่น คุณจวดว่า <laughs> พาลูกออกมาย่าง ช่วงแลงๆ ค่ะ ช่วงแลง ประมาณจักบ่าย 3 บ่าย 3 กว่าแล้วล่ะพี่น้อง บ่ อากาศยัง แดดก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าหนาว ลมหนาวหลาย พี่อิงสิบ่ย่างไกลดอกมื้อนี้พี่น้อง สิย่างบ่ไกลปานใดจ้ะ ให้เห็นบรรยากาศไกลๆ พุ้นพี่น้องเด้อ งามๆ พุ้นละค่ะ เบิ่งนะพี่น้องเนาะ งามๆ นำกัน บ่พาเขาย่างไกลพี่น้องมื้อเนี่ย ย่างมาอันเนินป่าเห็ดส้มนี่ ก็สิย่างกลับ เพราะว่าสิฟ้าวไปฮับลูกสาว สิไปฮับน้องมิม ก็เลยพาเขาย่างบ่ไกลค่ะมื้อเนี่ย ย่างอยู่ป่าเห็ดส้มนี่ล่ะ ขึ้นเนินนี่ เดี๋ยวย่างไปจ๊ะเอ๋น้องเห็ดเบิ่งก่อน ไปเบิ่งน้องเห็ดก่อน ยังขึ้นอีกบ่ รอเบิ่งเขาก่อนพี่น้อง นี่ล่ะพี่อิงกะย่างเบิ่งเขาอยู่นี่จักหน่อยก่อน ให้เขาแล่น แล่นอยู่แถวนี้ก่อน เอานางพากันขึ้นอยู่เด้เนี่ย เห็ดอะ นี่ ป่าเห็ดส้ม ยายอิง เอาลองเบิ่งดูพี่น้อง ตาไผสิดีกว่ากัน เอา ตาพวกเจ้าดีบ่ หาดู มีเห็ดบ่ เห็นแต่ดอกเก่า เห็นดอกเก่า โทบีมันไปนอนเฝ้าแล้ว โทบีเธอมานอนเฝ้าแล้วติ ดอกเก่าขึ้นอยู่นั่นพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ ดอกเก่าขึ้นอยู่ อันนั้นดอกเก่าขึ้นอยู่ ดอกเก่ายังบ่ทันได้อัน เนาะ เออ น้องเห็น เบิ่ง เบิ่ง เขาว่าเขาเห็นเห็ดพี่น้อง เขาบอกแม่ว่าเขาเห็นเห็ด เอาก็อันดอกเก่าล่ะลูก เออ ดอกเก่าล่ะ แม่บ่เก็บ แม่บ่เก็บ ว่าเจ้าของเห็นเห็ด โอ้ย เดี๋ยวไปหาดอกใหม่ ไปหาดอกใหม่ ลมมันแฮงหลายพี่น้อง พี่อิงก็เลยสิบ่พาลูกย่างไกลดอกมื้อเนี่ย ย่างใกล้ๆ ก็ย่างมาจอบเบิ่งเห็ดหัวส้มอีกแล้วค่ะ ว่าเขาสิมีเกิดอีกบ่ ยังบ่มีดอกใหม่เกิดนะจ๊ะ มีแต่ดอกเก่าที่น้องที่เห็นนั่น ดอกเก่าที่เขาสิปล่อยให้เขาเน่าอะนะคะ ตรงเนี้ย ป่าเห็ดผึ้ง สีส้ม บรรยากาศยามแลงนะพี่น้อง พี่อิงพาลูกมาย่างตอนแลง เพราะว่าตอนเช้าพี่อิงมีคนมาเฮ็ดบ้าน แล้วก็คุณจวดต้องไปซื้อของซื้อหยัง พี่อิงก็เลยรอรับของรับหยังซี้นะ ก็เลยบ่ได้ออกมา โอ้ย เห็ดอันนั้นหลายพี่น้อง เห็ดน้ำหมากกำลังขึ้นหลายอยู่ เห็ดน้ำหมากหลายหลายขึ้นตะเปาะตะแปะเต็ม จั่งซี้เด้อ เสีย เห็นปะ ประมาณเนี่ย หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าพี่อิงบ่กินเนาะ พี่อิงก็เลยบ่เก็บ พุ้นน่ะ เต็ม เต็มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งตรงนั้นอีกจักหน่อยนึง หม่องนี้ก็บ่เกิดดอก ก็คงสิพาลูกกลับบ้านแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเริ่มลมแฮง พี่อิงก็สิต้องไปฮับน้องมิมนี่ล่ะพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลง <laughs> เป็นเอสกิโมน้อย <laughs> ยายอิงก็ต้องหาอันนี้ใส่ เพราะว่าอันนี้มันแฮงพี่น้อง โทบี้เอ้ย โทบี้ มาเร็วลูกมา เออ เอิ้นน้องมาเร็ว เอิ้นน้องมาเร็ว อยู่ไส อากาศมันเริ่มหนาวมากๆ แล้วพี่น้อง พี่อิงก็สิพาลูกย่างกลับบ้านแล้วค่ะ ไปลูกไป ย่างกลับบ้านเนาะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ก็คงสิฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ บ่ได้มาเก็บเห็ดดอกค่ะ มาย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ซื่อๆ เนาะพี่น้อง พี่อิงก็สิแพนไปเบิ่งจ้า ต้นไม้ ต้นไม้กะ อันนี้แล้วพี่น้อง แห้งเบิดละ เริ่มแห้งเบิดละ เริ่มร่วง เริ่มแห้ง เอาละจ้า ฝากไว้แค่นี้จ้า บ๊ายบายจ้า